เอาละครับสวัสดีชาว Anime Vanguards ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาทำการแนะนำแล้วกันแล้วก็สอนแล้วกัน แล้วก็อธิบายเรื่องระบบต่างๆ ภายในอัปเดต 8.5 นะครับว่า ตัวละครอย่างโกจิต้าเนี่ยหายังไงนะครับ แล้วก็ dungeon เนี่ยเล่นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอธิบายหมดเลยนะครับแล้วก็วิธีการทำตัวละครอย่างเบจิต้าขึ้นเป็นโบลี่นะครับว่า quest ทำขึ้น Vanguard เนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะเป็นคลิปเดียวจบเลยนะครับซึ่งผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวผมขึ้น live stream เนี่ยน่าจะมีคำถามแบบนี้ก่ายกองแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำคลิปนี้มาอธิบายระบบหลักๆในอัปเดตนี้เลยกันนะครับว่า EVO ยังไงตัวนั้นหายังไงเล่นยังไงนะครับสำหรับ dungeon ใหม่ของ dungeon Dragon Ball Super Broly นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายแบบ หมดเปลือกด้วยแล้วกันนะครับ โอเคมาเรื่องแรกเลยนะครับซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าขึ้นไลฟ์น่าจะถามเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนนะครับก็เรื่องนี้เลยนะครับ ตัวละครอย่างโกจิต้านะครับวิธีการหายังไงนะครับ วิธีการหาตัวละครโกจิต้านะครับคือไล่เราไปเล่น dungeon ด่านดราก้อนบอลนะครับด่านนี้นะครับชื่อด่านว่าอะไรวะ Frozen Volcano นะครับให้เรามาเล่นด่านนี้นะครับแล้วก็เราต้องใช้ตัวละครฟรีเซอร์ตัวเดียวเท่านั้นนะครับย้ำนะว่าเราต้องเอาตัวละครฟรีเซอร์ตัวเดียวเท่านั้นในการเล่นนะครับคือตัวอื่นห้ามใส่มานะครับ เข้าใจไหมคือในทีมเราเนี่ยในสล็อตตัวละครเราเนี่ยเราต้องเอาฟรีเซอร์ไปเล่นตัวเดียวเท่านั้นแล้วก็ผมแนะนำให้เลือกการ์ดเป็นชื่อการ์ดจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพการ์ดด้วยกันนะครับคือมันจะเป็นการ์ดชื่อว่าอะไร Tyrant อะไรสักอย่างแหละนะครับซึ่งไอความสามารถการ์ดไอ Tyrant เนี่ยนะครับความสามารถก็คือมันจะทำให้เราวางตัวละครราคา0 บาทนะครับแล้วก็อัพตัวละครราคา0 บาทแล้วก็มันสามารถเล่นโมนาได้ฟรีด้วยถึงแม้แบบเอ้พี่ผมไม่มีฟรีเซอร์โมนาจะผ่านเหรอคือไม่ต้องเป็นห่วงนะครับซึ่งไอการ์ด Tyrant เนี่ยนะครับคือค่าวาง0 บาทค่าอัพ0 บาทคือทุกอย่างคือฟรีหมดนะครับอัพ0วาง0นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราสามารถเล่นโมนาได้ฟรีๆด้วยนะครับโดยที่เราแบบไม่ต้องมีโมนานะครับคือมันจะให้เราแบบเล่นโมนาฟรีเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันจะให้เราเล่นแค่ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นแหละครับอย่างที่บอกไปนะครับไอ้เงื่อนไขในการหาโคจิต้าเนี่ยนะครับเราต้องเอาฟรีเซอร์ไปตัวเดียวในทีมเท่านั้นนะครับคือตัวอื่นห้ามใส่มานะครับแล้วก็แนะนำให้เลือกการ์ด Tyrant นะครับผมประมาณนี้ นะครับแล้วก็โอกาส drop โคจิต้านะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เราฟรีเซอร์ไปตัวเดียวใช่ปะโอกาส drop โคจิต้าอยู่ที่ 20% นะครับ20% นะครับแล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปคือเอาฟรีเซอร์ไปตัวเดียวด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับวิธีการเล่น dungeon นี้เล่นยังไงให้มันผ่านง่ายๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมบางทีอาจจะเอา footage ขึ้นมาให้ดูเนาะนะครับเพื่อเป็นการแบบประกอบการอธิบายให้มันเข้าใจง่ายด้วยนะครับ ผมแนะนำเริ่มจากแนะนำตัวละครแล้วกันว่าพี่ครับเอาตัวไหนไปเล่น dungeon ดราก้อนบอลดีนะครับตัวละครแรกที่แนะนำนะครับก็นี่เลยครับผมฟรีเซอร์นะครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับสำหรับตัวฟรีเซอร์เนี่ย มาเป็นตัวละครที่อย่างที่บอกครับคือเป็นตัวละครเป็นเงื่อนไขที่ถ้าเราเอาไปเล่นมันตัวเดียวเนี่ยมันจะมีโอกาส drop โกจิต้า 20% นะครับประมาณนี้ผมแนะนำเป็นฟรีเซอร์แล้วก็เป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเราเลือกการ์ด Tyrant เนี่ยอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับมาเป็นตัวละครที่แบบเล่นง่ายมากๆ damage ก็ดีนะครับแล้วก็สามารถเสกลูกน้องเสกกิกกี้มาช่วยตีแล้วก็กิกกี้แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถแตกต่างกันด้วยนะครับ ส่วนความสามารถกิกกี้แต่ละตัวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมทำคลิปแยกแล้วกันเป็นคลิปรีวิวหรือไม่ก็แบบเป็นคลิป tier list เลยนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายแบบในเชิงลึกอีกทีนะครับสำหรับละครฟรีเซอร์แต่เอาเป็นว่านะครับใครที่แบบเริ่มเล่นมาแบบเอ้ยพี่ตัวไหนเอามาลง dungeon ดราก้อนบอลง่ายๆบ้างนะครับผมแนะนำเป็นฟรีเซอร์น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้หาตัวละครอย่างโกจิต้าไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ เอาไปเล่นด่านไอ้ดราก้อนบอลเนี่ยเอาไปเล่น dungeon ใหม่เนี่ยมันจะโดน buff damage ด้วยนะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับสำหรับด่าน dungeon ใหม่นะครับ ตัวละครจากดราก้อนบอลทุกตัวนะครับย้ำนะว่าทุกตัวนะครับผม buff damage หมดเลยนะครับใช่ buff damage เลยว่าจะเป็นตัวละครโกคูไซย่า3เนี่ยอัปเดตเก่าๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นจอมันบูหรือว่าตัวอะไรก็ตามหรือพูดง่ายๆนะครับตัวละครทุกตัวที่เป็นเรื่องดราก้อนบอลทั้งหมดในเกมเกมนี้นะครับเราเอาไปเล่นใน dungeon Volcano เนี่ยหรือว่า dungeon ดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับมันจะทำการ buff damage ให้แรงขึ้นทุกตัวนะครับ ขอแค่เป็นตัวละครจากดราก้อนบอลนะคือ buff ทุกตัวเลยนะครับประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละครับให้เราแนะนำผมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือแนะนำให้เราเอาฟิเซอร์ไปเล่นดีสุดนะครับคือเล่นง่ายมากๆเล่นดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญนั่นแหละอย่างที่บอกไปมันจะสามารถหาโกจิต้าได้ไปในตัวด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม โอเคครับในส่วนต่อมานะผมก็จะมาแนะนำวิธีการ EVO ตัวละครโบลี่ขึ้นระดับ Vanguard แล้วกันนะครับว่ามันทำยังไงบ้างนะสำหรับ quest ไอเนี้ยquest ไอรีโมทนะครับก็สำหรับรีโมทนะครับวิธีการได้มาก็คือให้เราไปลง dungeon ดราก้อนบอลนะครับมันจะมีโอกาส drop รีโมทอยู่ที่ 10% นะครับนี่ให้เรามาเล่นด่านอันนี้กันนะครับเห็นไหม มันจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 10% นะครับซึ่งมันจะคล้ายๆคลับคลากับอันนี้เลยเว้ย มันจะคล้ายๆกับกุญแจแดงของ dungeon ซองเลยนะครับประมาณนี้เป็นว่าเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop นะครับ สำหรับ quest แรกของรีโมทนะครับอันนี้คือผมอันนี้แล้วนะผมทำ quest แบบ quest 2 quest 1เสร็จแล้วนะ quest ที่1นะครับวิธีการคือให้เรา evo ตัวละคร เบจิต้านะครับไม่ใช่เบต้าให้เรา evo ตัวละครโกคูไซย่า3นะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันเผื่อบางคนไม่เคยเห็นนะครับซึ่งมันเป็นตัวละครอัปเดตนานแล้วนะฮะนี่ครับให้เรามา evo ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นโกคูไซย่า3นะครับ ซึ่งวิธีการ evo ตัวละครตัวนี้นะครับก็ง่ายๆอันนี้พูดแบบสั้นๆง่ายๆนะคือให้เราไปหาโคตาร่าใน story หรือว่าใน Legend Stage ด่านดราก้อนบอลนะครับด่านจอมันบูนะครับซึ่งมีโอกาสเกิดประมาณ 1% 2% ป่ะจะไม่ผิดเกิดตาม map นะครับเอาเป็นว่าใครอยากรู้รายละเอียดแบบละเอียดจริงๆเรื่องโคตาร่าก็ผมว่าไปดู YouTube แล้วกันเพราะว่า CC หลายช่องเขาน่าจะทำคลิป สอนหาโคตาร่าไอตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ก็นั่นแหละครับขั้นแรกให้เรา evo ตัวละคร เบไม่ใช่เบดิ โกคูซูเปอร์ย่าขั้น3นะครับให้เรา evo ตัวละครตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เราต้อง evo ตัวละครโกจิต้าด้วยนะครับ ตามนี้นะครับให้เรา evo ตัวละครโกจิต้าด้วยแล้วก็ evo ตัวละครฟรีเซอร์นะครับ หรือสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับคือให้เรา evo ตัวละคร3ตัว1นะครับมีโกคูไซย่า3นะครับ2คือฟรีเซอร์นะครับ3คือเบจิโต้ไม่ใช่เบโต้โกจิต้านะครับขออภัยนะ หรือพูดง่ายๆเลยคือให้เรา evo ตัวละคร3ตัวนี้ให้ครบนะครับซึ่งมันก็จะทำการเสร็จ quest แรกนั่นเองนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับ quest ที่2นะครับให้เราไปทำการเล่นด่านอันนี้ครับเล่น dungeon ใหม่ของอัปเดตล่าสุดนะเป็น dungeon ดราก้อนบอลนะครับหรือว่าด่านชื่ออะไรวะFrozen Volcano นะครับให้เราไปเล่นด่านนี้เนี่ยให้ครบ10รอบนะครับซึ่ง mechanic ในการเล่นด่านนี้เนี่ย ให้เราฆ่าบอสฟรีเซอร์ให้ครบ7ตัวซึ่งเวลาบอสฟรีเซอร์ตายเนี่ย เราจะได้ดราก้อนบอลมา1ลูกนะครับซึ่งเราต้องเก็บดราก้อนบอลให้ครบ7ลูกเพื่อทำการจบเกมนั่นเองนะครับทำการ save เกมแล้วก็จบเกมได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราไปเก็บดราก้อนบอล7ลูกแบบตีบอสฟรีเซอร์เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไอ้บอสฟรีเซอร์เนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดไม่ใช่โอกาสเกิดดิต้องใช้คำว่า มันจะเกิดทุกๆ3 wave นะครับมันจะเกิดทุกๆ3 wave แล้วก็ถ้าเราไปตีปุ๊บนะครับเราก็จะ drop ดราก้อนบอลมาเราตีจนกว่ามันจะได้7ลูกนะครับซึ่งมันจะทำการจบเกมนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแบบเล่นด่านนี้7เก็บดราก้อนบอล7ลูกครบ10ตานะครับก็สามารถทำ quest ที่2เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ quest ที่3นะครับผม quest อันนี้นะครับให้เราเหมือนซองจินวูเลยนะครับ ย่อยตัวละคร mythic 30 ตัวหรือว่าตัวละคร exclusive พวกอีเวนต์อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมย่อยโชว์ให้ดูเลยกันไหนๆก็ไหนละอันนี้คือแบบเพิ่งทำเสร็จนะ โอเคย่อยไปเลยอาลีบาบา โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นั่นแหละก็เหมือนกุญแจแดงของซองจินวูนะครับคือย่อยตัวละคร Exclusive หรือ Mythic 30 ตัวนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับ quest นี้ให้เราตีบอสฟรีเซอร์ให้ครบ10 ตัวเหรอใช่ปะ Defeat Frieza Boss 10 time ในหนึ่งอ๋อโอเคเข้าใจแล้วคือให้เราไปเล่น dungeon นะ dungeon ดราก้อนบอล1ตาแล้วก็ให้เราตีบอสฟรีเซอร์ให้ครบ10 ตัวนะครับประมาณนี้นะครับ quest ต่อไปนะครับ โอเคครับก็สำหรับ quest ต่อมานะครับเมื่อกี้เราไปลงอันนี้มาใช่ไหมให้เราไปตีบอสฟรีเซอร์ให้ตาย10ตัวนะครับเดี๋ยวเทคนิคในการตีบอสฟรีเซอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้แล้วกันนะครับ คือวิธีการเก็บบอสฟรีเซอร์ให้ครบ10ตัวจาก quest เมื่อกี้นะครับให้เราตีบอสฟรีเซอร์ตายตอน wave 3นะครับแล้วก็กด restart เกมใหม่กด rematch ใหม่เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง10ตัวนะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการตีฟรีเซอร์ยังไงให้มันไวๆเทคนิคในการตีฟรีเซอร์ยังไงให้มันครบ10ตัวไวๆนะครับประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ quest ต่อมาเป็น quest น่าจะ quest สุดท้ายแล้วป่ะสุดท้ายแล้วนะครับให้เราไปเล่นธรรมดาเลย ไปเล่น dungeon ดราก้อนบอลซูเปอร์แบบธรรมดาเลยครับแล้วก็เก็บดราก้อนบอลครบ7ลูกแล้วก็กด save หรือว่าพูดง่ายๆเลยคือกด end game ตอนที่แบบเรามีบอลครบ7ลูกนะครับประมาณนี้ quest นี้ก็ เล่นแบบธรรมดาทั่วไป1ตาแล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ quest โบลี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่ง quest เมื่อกี้ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปคือให้เราไปลงด่าน dungeon นะครับไปลง dungeon ด่านดราก้อนบอล1ตานะครับแล้วก็เก็บดราก้อนบอลครบ7ลูกแล้วก็สามารถ end game ได้เลยนะครับ เวลาเสร็จแล้วเนี่ยนี่ครับเราก็จะได้อันนี้มานะเป็นผ้าคลุมโบลี่นะครับประมาณนี้เลยนะเราก็จะได้ผ้าคลุมโบลี่มานะครับแล้วก็ให้เราไป EVO ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราให้ดูแล้วกันว่า EVO ใช้ดาวใช้อะไรกันบ้างนะครับ ก็นั่นนะครับอย่างที่เคยบอกไปเบจิต้านะครับมันจะใช้เบจิต้าร่างแรกนะครับในการ evo เป็นโบลี่นะครับ เบจิต้าเบจิต้า เบจิต้านี่นะครับ ผมยังขาดอุ้ยขาดดาวเยอะว่ะ ชี้หายละอ๋อเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเรามี rainbow เยอะ ไปแต่ก่อนที่จะ evo อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต transfer stat ก่อนนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ทำการไป แลกไปย่อยดาวอะไรมาเสร็จเรียบร้อยนะครับกว่าจะแลกมามันก็สักพักแหละ นะครับไปเราเริ่ม evo กันเลยนะครับเบจิต้าขึ้นเป็นโบรี่นะครับนี่ stat โคตรเท่อะโคตรสวยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้อง take ดาวนะครับสำหรับละครตรงนี้นะครับไม่ต้องไปเก็บคิวนะ evo ได้เลยนะครับปึ๊บ cutscene ยังไม่ได้แก้ไป ผมนึกว่าเขาแก้ cutscene bug แล้วแม่งยังไม่แก้นะเนี่ยเหมือนเดิมยัง bug นะฮะ ดูทรง dev น่าจะยังทำไม่เสร็จ โอเคครับมาก่อนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวน่าจะถามมาอีกนะครับว่าตัวละครอัปเดตนี้ meta ไหมเก่งไหมนะครับมาเดี๋ยวอันนี้คือผมพูดสั้นๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะดูใครอยากจะเน้นข้อมูลแบบเรื่องตัวละครในอัปเดตฉบับเต็มเนี่ยผมแนะนำให้รอคลิป tier list แล้วกันนะแต่วันนี้นะผมมาแบบ พูดน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกันว่าอัปเดตนี้เนี่ยตัวละคร W ไหมตัวละครแบบ overpower ไหมมันเก่งไหมนะครับอ่ะเรามาเริ่มจากตัวโกจิต้าก่อนแล้วกันอันนี้คือน้ำจิ้มนะบอกไว้ก่อนนะอันนี้คืออาจจะไม่ละเอียดนะถ้าอยากจะแบบเน้นข้อมูลตัวละครละเอียดเนี่ยเดี๋ยวรอคลิป tier list ผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไป test ก่อนนะครับประมาณนี้อันนี้คือพูดแบบน้ำจิ้มนะ สำหรับโกจิต้านะครับถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญในโกจิต้าเนี่ยมันสามารถเล่นคู่กับไอ้ตัวนี้ได้โกคูไซย่า3นะครับ คือความสามารถคร่าวๆเนี่ยมันจะ passive ไปเนี่ย มันสามารถทำให้ตัวละครโกคูไซย่า3เนี่ยเก็บแต้มหรือว่าสลับกับโกไม่ใช่โกจิต้าดิมันจะสามารถสลับกับ เบจิต้าแบบไวขึ้นนะครับหรือพูดง่ายๆเลยคือเราไม่ต้องไปใส่ Familiar Black Spirit แล้วนะครับมันก็สามารถเก็บเกจสลับกันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม critical เพิ่มอัตรา critical ให้ตัวละคร โกคูไซย่า3ไปด้วยเป็นไงหรือพูดง่ายๆนะครับไอ้สองตัวเนี้ยคือคู่เทพเลยที่เอามาเล่นคู่กันนะครับประมาณนี้นะครับทำให้เก็บเกจสลับไวขึ้นสลับง่ายขึ้นแล้วก็ buff คีไอ้ตัวนี้ได้ด้วยนะครับเป็นไงตึงปะโคตรตึงนะเพราะฉะนั้นใครมีโกคูไซย่า3นะครับโมนาดนะผมบอกเลยโคตร W นะครับ W จริงๆแล้วคุณยิ่งเล่นคู่กับไอ้ไม่ใช่เวโตโกจิต้าเนี่ยนะครับแบบ W มากๆนะครับแล้วก็สำหรับตัวละครโกจิต้าเนี่ยนะครับถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับเป็นตัวละครตีสาย critical นะครับแล้วก็ตีเบิ้ลได้นะครับแล้วก็ตีคี100%แล้วก็ late game เนี่ยถ้าเราอัพตันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเพิ่ม damage critical ประมาณ 75% ใช่ไหมสูงสุดนะครับประมาณนี้แล้วก็ตีเบิ้ลได้ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็กัน debuff นะครับถ้าเกิดมาตีติดคีนะครับอันนี้คือพูดแบบความสามารถน้ำจิ้มนะอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับประมาณนี้ ผมให้เก่งแล้วกันนะครับน่าเล่นอยู่นะครับสำหรับโกจิต้านะก็น่าหานะเป็นตัวละครสายคีนะครับแล้วก็วางถูกนะคุณดูดิค่าวาง1,200อ่ะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะผมอยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องเล่นโมนาดก็ได้เว้ยคือใครแบบสุ่มได้เดดไอนี่คือหยุดได้แล้วนะ หรือว่าเอาจริงคือมันเป็นตัวละครที่แบบโมนาดก็ได้เดดไอก็ดีอ่ะ เข้าใจปะคือเดดไอก็ดีโมนาดก็ได้คือถ้าแบบใคร rebuff ได้เดดไอเนี่ยคือ stop ก่อนก็ได้คือไม่จำเป็นต้องแบบทุ่มสุดตัวหาโมนาดขนาดนั้นนะครับหรือว่าแบบใครอวยใครชอบก็หาโมนาดได้เช่นกันนะครับก็ไม่ได้แย่คือโมนาดมันก็เก่งนะแบบวางตัวเนี้ยปุ๊บ damage คูณ4ไปเลยนะครับส่วนใครได้เดดไอมานั่นแหละมันก็เล่นได้แล้วนะครับมันก็เก่งเลยนะครับประมาณนี้ ต่อมาครับโบลี่นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ evo นะยังทำ quest ไม่เสร็จนะครับ สำหรับโบลี่นะครับเป็นตัวละครระดับ Vanguard อัปเดตนี้เป็น quest เหมือนซองจินบูด้วยนะครับจากที่อธิบายเมื่อกี้นะครับน้องๆก็น่าจะรู้กันเลยครับว่า quest การทำโบลี่เนี่ยแม่งโคตรง่ายเลยเว้ย แบบง่ายสัตว์นะครับคือเราแค่แบบเก็บไปเนี่ยเก็บดราก้อนบอลได้ครบ7ลูกในด่านเนี่ยนะครับแล้วก็เก็บได้ครบ7ลูก10ด่านหรือพูดง่ายๆเว้ยเราแบบเล่นด่าน dungeon ดราก้อนบอลเนี่ย10ตาแล้วก็ได้แล้วแป๊บเดียวนะครับตาหนึ่งก็ใช้เวลาเล่นเท่าไหร่วะ จากที่ผมลองไปเล่นใช้เวลาประมาณ10นาทีป่ะตาละ10นาทีเว้ย คือแบบคุณไปเล่นแบบเก็บดราก้อนบอล7ลูกครบ10ตาใน dungeon อ่ะแบบ end game 10ตาคุณก็ได้แล้วอ่ะแล้วก็ขั้นแรกแบบ evo โกคู evo โตนี่ evo ฟีเซอร์คุณก็สามารถแบบเลื่อน quest ได้แล้วแล้วก็ quest ที่2เขาเนี่ยครับ คุณเนี่ยคุณก็แค่แบบเล่น10ตาแล้วคุณก็สามารถทำโบลีได้เลยเว้ยคือถ้าเทียบกับไอ้ quest เนี่ย quest dungeon มดนะครับคือแม่งโคตรแบบ คนละชั้นกันเลยอะโคตรง่ายเลยเว้ยแบบง่ายมากๆนะครับสำหรับการทำโบลี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราต่อนะครับสำหรับตัวละครโบลี่ถามว่าเก่งไหมนะครับ ผมมองว่าเก่งนะครับเก่งมากด้วยแต่ อนาคตยังไม่รู้นะครับอันนี้คือเดี๋ยวค่อยไปพูดกันเชิงลึกอีกทีหนึ่งใน tier list นะครับอันนี้คือน้ำจิ้มก่อนสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกนะ คือไอโบลี่เนี่ยมันเป็น Vanguard ประจำอัปเดตใช่ปะถามว่าแบบมัน broken เท่าพวกคางูเท่าพวกป๋าเท่าพวกซองอะไรพวกนั้นไหม ผมมองว่ามัน broken แหละแต่มันยังไม่ถึงขั้น broken เท่าไอ้3ตัวนั้น เข้าใจปะคือไอ้3ตัวนั้นเนี่ยผมมองว่ามันดู overall กว่าไอ้โบลี่เว้ย ซองคางูป๋าผมยังมองว่ามันดู overall อ่ะโบลี่นะครับการใช้งานภาพรวมการใช้งานโดยรวมแต่ไม่ใช่หมายความว่าโบลี่มันกากนะมันเก่งนะเว้ยมันเก่งมากเป็นตัวละคร Vanguard ตัวแรกที่เน้นสาย critical แบบจ๋าๆเลยนะครับแล้วก็สามารถ buff cri ไอ้เพื่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาสามารถ buff cri ไอ้ตัวละครธาตุอะไรวะธาตุ Unbound นะครับประมาณนี้คือแม่งเก่งมากซับ cri ไอ้เพื่อนได้แล้วก็ตี cri โคตรแรงนะครับแล้วก็ตัวละครไอ้โบลี่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะสามารถถ้าเกิดอัตรา critical มันเกิน100เนี่ยมันจะสามารถเอาไอ้อะไรนะเอาตัวเลขอัตรา critical ถ้ามันเกิน100เนี่ยเอามาเป็น damage cri แทนเว้ยคือผมบอกเลยคือ cri แบบระเบิดระเบ้อ อันนี้คือผมไปแอบไปดูฝรั่งเขานะไปดูต่างชาติเขานะคือเขาเอาไปโบลี่ไป test อะโบลี่โบนาดอะนะครับเขาทำโบลี่ DPS ได้แม่ง 250,000 อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วกันนะครับอันนี้คือแบบไปดูต่างชาติเขาคำนวณ DPS มานะ เพราะว่าโบลี่เนี่ย น้องๆอาจจะบอกเอ้ยพี่มันกาก damage 200,000 เองไม่เห็นแรงเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าแม่งมัน คือมันเป็นตัวละครที่ damage มันเป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรมอ่ะอันนี้แบบพูดกับแบบเปรียบเลยเข้าใจง่ายนะคือ damage มันดูนามธรรมกว่ารูปธรรมเว้ยคือมันเป็น damage critical เว้ยเข้าใจปะคือแบบ damage cri ตัวเลข damage มันดูแบบเอ้ยสู้ป๋าไม่ได้สู้คางงูไม่ได้ก็จริงแหละแต่คือคุณอย่าลืมนะเว้ยมัน damage cri แรงมากๆนะครับแล้วก็สามารถตี cri ได้แบบแทบจะ 100% เลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ buff เพื่อนได้อีกต่างหาก buff บง buff cri อีกอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่ามันเป็นตัวละครแบบ สาย cri จ๋าๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าโบลี่เนี่ยการใช้งานโดยรวมเนี่ยมันดีไหมผมมองว่ามันดีนะครับแต่ว่ามันยังไม่โออถึงขั้นแบบคางูป่าซองอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวอันนี้คือแบบน้ำจิ้มนะอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวรอดูคลิป tier list อีกทีนะผมอาจจะเปลี่ยนใจผมอาจจะเปลี่ยนคำพูดก็ได้นะครับแบบเอาไปทดลองเอาไป test เองนะครับประมาณนี้อันนี้คือเป็นความเห็นตอนที่แบบผมเล่นแบบ เอาไปดูผ่านๆมาแล้วก็เอาไปแบบ test เนิ่นๆนะครับอันนี้คือแบบไม่ใช่เป็นการแบบ test แบบจริงจังอะไรมากนะครับอันนี้คืออย่างที่บอกไปคือน้ำจิ้มนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนฟิเซอร์นะครับตัวไอกระป๋อมเนี่ยนะครับ ไอกระป๋อมฟิเซอร์ก็เก่งนะเป็นตัวละครที่เสกกี้กี้ได้ summon ก็ได้ กันซีซีก็ได้แบบเน้นสาย DPS จ๋าก็ได้คือมันเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้แบบ3รูปแบบเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับแบบเสกลูกน้องได้ช่วยตีลูกน้องแต่ละตัวก็มีความสามารถต่างกันถ้าวางซ้ำนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญนะเว้ยฟรีเซอร์มันสามารถเอาไปเล่น combo กับจูฮาบัตกับกีฟีดได้ คือตัวละครมันจะคล้ายๆคลับคลากับจีเซลเว้ยแบบเสก summon มา3ตัวแล้วก็แบบจูฮาบัตดู damage กีฟีดดู damage อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฟรีเซอร์ก็ meta นะเป็นตัวละครหาได้จากตู้ summon นะครับตู้ธรรมดาทั่วไปเลยเป็นตู้ gem เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็เป็นคลิปที่ แนะนำทุกระบบไม่ใช่ทุกระบบดิเขาเรียกว่าแนะนำระบบหลักๆภายในอัปเดต 8.5 นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยทำยังไง quest โบลี่โกจิต้าหายังไงนู่นนี่นั่นนะครับก็คลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับอธิบายแบบ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับประมาณนี้แล้วก็หวังว่าในไลฟ์นี่คือจะไม่มีใครมาถามแบบซีซัวซีซัวนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครไปดู stream ผมเนี่ยถามเรื่องพวกนี้นะผมน่าจะให้แบบตีกลับไปมาดูคลิปนี่แหละไล่มาดูคลิปนี่แหละนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดผิดพูดถูกอะไรไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์แบบเสริมข้อมูลกันได้นะถ้าเกิดใครรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ